มีซอมบี้เกิดด้านหน้าสามตัว โอ้ อาวุธมันไม่แรงเอาซะเลย reload ก่อน ไม่ได้แล้วแบบนี้ เฮ้ย ใจเย็น อย่าเพิ่งบุก ถอยก่อนตอนนี้ พื้นที่บริเวณตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่งนะไง ซอมบี้มันก็จะเกิดเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลายตัวจังวะ อาวุธไม่แรงเลย อ่ะ reload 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 โอเค โอ้ ตาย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  แบบนี้ไม่ไหวครับ ไม่ได้จริงๆ ผมว่าต้อง craft อาวุธกระบอกใหม่นะ อาวุธชิ้นนี้คือไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้มองแล้วว่าผมจะ craft อาวุธอันไหน ก็จะเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง โหมดหนึ่งนั่นเอง นี่เลยครับอันนี้ ผมก็สามารถ craft ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มี gun metal nugget นี่เลย อันนี้เป็น เอ่อหนึ่งแถวมีเก้าใช่ไหมสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ชุดครับทั้งหมด ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มหลายวันมากกว่าจะได้ขนาดนี้ มาเก็บมา โอ้ ต้องใช้แบบว่าเยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วทีนี้มันต้องใช้เหล็กด้วย เหล็กไม่รู้ว่ามีเปล่า โอเค เหล็กมีอยู่ ผมก็น่าจะ craft ได้เยอะ อันนี้ได้หนึ่งชุด ก็ถือว่าได้น้อยอยู่นะ เนี่ยมันได้แค่นี้เอง รวมๆแล้วตอนนี้ผมได้มาหนึ่งชุดกับอีกยี่สิบสองชิ้น ไม่ได้เยอะเลยนะ ได้แค่นิดเดียวเอง น้อยๆเลย เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบในการ craft นะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง มันน่าจะใช้ของไม่เยอะ อันนี้ สามสิบสอง gun internal เก้า แร่เหล็ก โอเค ประมาณนี้ครับ ต้องใช้ gun internal เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อุ้ย แค่นี้เกือบหมดเลยนะเนี่ย ต่อไปแร่ทอง นี่เอามา มาได้เวลาครับ นี่ โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้มาแล้ว ไหนล่ะ นี่ ตอนนี้มันก็มีของแต่งเตรียมพร้อมให้เลยนะ ถือว่าดีครับ ไม่ต้องหาของแต่งเพิ่ม นี่เห็นไหม มันมีของแต่งให้เลย กระสุนที่ใช้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ห้าจุดห้าหก ห้าจุดห้าหก นี่ไม่รู้อันไหนนะ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ โอเค นี่ไง ใช้ของ craft ไม่เยอะครับ มา เดี๋ยว มาหาของในการ craft กันต้องใช้ gunpowder โอเค ตอนนี้ gunpowder มีเยอะครับ ของ craft แค่นี้จิ๊บจิ๊บครับ ไม่เยอะมาก มา ห้าจุดห้าหก เดี๋ยวลอง craft ดูก่อน อ่า เดี๋ยว reload ดูครับจังหวะนี้ เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ ไม่รู้ว่าแรงแค่ไหน มันต้องลอง test ดูก่อน ไหนล่ะซอมบี้ไปไหนหมดแล้วเนี่ย อืม ไม่มีซอมบี้ให้ test เลยว่ะ เฮ้ย ถือว่านิ่งใช้ได้นะ เดี๋ยวต้องลองถอดเอ่อที่จับออกก่อน ไม่รู้จะเป็นยังไง อ๋อ ถ้าถอดที่จับออกแล้วมันก็ทำให้ปืนมันดีดขึ้นนะครับ อันนี้ใส่ไป อ่า อันนี้นิ่ง กระสุนสามารถ reload ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ถือว่าได้เยอะอยู่นะ